ขอทำความนอบน้อมกราบพระรัตนตรัย ขอน้อมกราบพระครูวิชัยสารคุณ หรือหลวงพ่อหนุนสุวิชโย วัดพุทธโมกขพาราราม บ้านนาเดื่อ ตำบลโพนนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร และขอกราบสวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทบ้านนะครับ ก็มานะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว มาคุยกันนะครับ อาจจะนำข้อมูลตรงนี้นะครับ คือใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ภายอนาคตภายภาคหน้าครับ วันข้างหน้านะครับ อิงข้อมูลนี้นะครับ ทุกอย่างที่ผู้บ่าวใหญ่ลงไปนะครับ ทุกคลิปทุกอะไรนะครับ อิงได้เลยนะครับ จะไปทำหนังสือ หรือรวบรวมเป็นข้อมูลนะครับ ไม่ต้องเถียงกันนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ รุ่นวันข้างหน้านะครับผม นะครับ อิงได้เลยนะครับ นะครับ หลายคนนะครับ หลายคนนะครับ สงสัยนะครับ สงสัยหลายอย่างนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องคาถานะครับ คาถาสมปรารถนานะครับ ของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ มาได้อย่างไรนะครับ คำว่าคาถาสมปรารถนาเนี่ย คาถาสมปรารถนาเนี่ยคือนะครับ บทสวดจะเป็นอย่างนี้นะครับ อุปัฏฐยะ อุปัฏฐยะนะครับ อาจริยะนะครับ สุวิชโยนะครับ วิสุทธิเทวา ประสิทธิเม มหาพรหมา มหาเทวา รักขตุสัพพทานะครับ หลายท่านนะครับ หลายคนนะครับ สงสัยว่าบทนี้นะครับ เป็นบทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ แล้วมาได้อย่างไรนะครับ ผมก็จะมาเฉลยนะครับ มาพูดความจริงนะครับ ให้ฟังนะครับ คาถาบทนี้นะครับ เมื่อผมไปคุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีพระอาจารย์บุญนะครับ อยู่ด้วยนะครับ คุยอยู่ที่ถ้ำนะครับ ข้างหลังจะเป็นถ้ำนะครับ ที่หลวงพ่อเขาเรียกถ้ำ ถ้ำนั่นแหละครับ เอาศิลาแลงก่อนะครับ ในวันที่ช่วงเดือนมีนานะครับ มีนานะครับ 2567 นะครับ ที่ผ่านมาช่วงต้นๆนะครับ ช่วงต้นเดือนนะครับ ช่วงนี่แหละครับผม ช่วงได้คุยนะครับ แล้วก็ผมได้ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ อยากทราบเรื่องพระคาถาสมปรารถนานะครับ หลวงพ่อถามว่าบทไหนล่ะ ของหลวงพ่อไงนะครับ หลวงพ่อเลยบอก ท่านก็นั่งพักหนึ่ง แล้วก็ผมก็เลยบอก อุปัฏฐยะนะครับ ผมก็เลยกล่าวให้ฟังนะครับ อุปัฏฐยะนะครับ อาจริยะนะครับ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ประสิทธิเม มหาพรหมา มหาเทวา รักขตุสัพพทา นะครับ หลวงพ่อ อ๋อ บทนี้เหรอ บทนี้นะครับ หลวงพ่อท่านพูดว่า บทนี้มีคนนะครับนักปราชญ์นะครับ นักปราชญ์นะครับ เรียบเรียงนะครับ เรียบเรียงจากบาลีนะครับ เรียบเรียงมาถวายให้หลวงพ่อนะครับ แล้วก็นะครับ ผมก็โมทนาบุญด้วยนะครับ ที่เรียบเรียงนะครับ เราจะเห็นนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนในพุทธโมกข์ก็จะเห็นแกะเป็นหินอ่อนหรืออะไรนะครับ ก็จะเป็นบทนี้นะครับ บทนี้หลวงพ่อบอกว่ามีครับคนนักปราชญ์นะครับขออนุญาตนะครับเอ่ยชื่อนะครับ เป็นอักษรนะครับ เป็นนักปราชญ์นะครับ ด็อกเตอร์นะครับปอปานำหน้านะครับ ผมโมทนาบุญด้วยนะครับ แล้วก็ท่านเขาได้แต่งมาเรียบเรียงมาให้พ่อนะพ่อก็รับไว้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อก็บอกว่าเป็นสังฆานุสตินะครับ เราจะได้หายข้องใจทันทีนะครับ ว่าบทนี้หาได้อย่างไรนะครับ เพราะหลายอย่างนะครับ บางทีนะครับ เราไปที่ไม่ว่าวัดไหนก็ตามนะครับ ก็จะมีของครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้เช่นว่าผมไปวัดหลวงปู่ผางนะครับ ก็จะมีบทคาถาหลวงปู่ผางนะครับ บทนั้นคือนักปราชญ์นะครับ เรียบเรียงขึ้นมาไม่ใช่ของท่านนะครับคือเป็นคำบูชาครูนะครับ หลวงพ่อบอกสวดได้เหมือนกันนะครับ เป็นสังฆานุสตินะครับ ผมอันนี้นะครับ ที่มาที่ไปของคาถาสมปรารถนานะครับ อุปัฏฐยะนะครับอาจริยะนะครับสุวิชโยวิสุทธิเทวาปสิทธิเมครับ มหาพรหมามหาเทวารักขตุสัพพทานะครับ ผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมว่าทางวัดเราไม่สวดกันนะครับ ผมก็ชวนว่าหลวงถามไม่ถามก็ไม่มีใครพูดนะครับ ว่าทำไมถึงไม่สวดนะครับ แต่ก็มีคนบูชานะครับผมก็บูชาอยู่นะครับทำไมถึงคำว่าไม่สวดหมายถึงว่าตอนทำวัดเย็นนะครับ จะไม่สวดจะไปสวดพระคาถาเงินล้านนะครับ แล้วก็คาถาของหลวงปู่ปานนะครับ ส่วนมากหลวงพ่อจะใช้คาถาของหลวงปู่ปานและหลวงพ่อฤาษีนะครับ ผมก็เป็นเรื่องนี้ครับอย่างนี้นะครับ จะได้หายสงสัยกันสักทีว่าโอ้คาถามาได้ยังไงครับ อุปัฏฐยะครับอาจริยะนะครับสุวิชโยวิสุทธิเทวาปสิทธิเมมาพมมามหาเทวารักขตุสัพพทานะครับ นักปราชญ์นะครับ อักษรนำคือด็อกเตอร์นะครับปอปานะครับ หรือว่าภาษาไทยก็หมายถึงว่าชื่อจริงก็ทอทงนะครับนำหน้านะครับ ก็ไม่อยากจะนั่นนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อผิดพลาดนะครับ ให้ลองไปสืบเองนะครับ เรียบเรียงมานะครับ อันนี้โมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับ ผมนะครับ มาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2นะครับ กับเบื้องนะครับ วัดท่าซุงนำไปไหน นี่นะครับ ผมจะบอกให้ฟังนะครับ ผมไปมาเดี๋ยวผมวันไหนผมไปอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ วันนั้นผมไลฟ์สดไปแล้วนะครับทำเพจแล้วก็ไลฟ์ไปนะครับ ว่ากระเบื้องวัดท่าซุงนำมาจากท่าซุงไปไหนนะครับ หลายคนสงสัยครับ หลายคนนะครับ คิดว่าหมดแล้ว กระเบื้องหลัง ศาลา 12 ไร่ หลังคา 12 ไร่ก็คิดดูเองแล้วกันเนาะครับ ในครั้งนั้นนะครับที่พระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อนะครับได้นำกระเบื้องมานะครับ ส่วนหนึ่งก็นำมาทำเป็นมวลสารของพระนะครับผม พระนะครับสมบัติพ่อนะครับ พระผงรวมแร่สมบัติพ่อทำไมต้องเป็นสมบัติพ่อ เพราะว่า กระเบื้องนะครับเป็นสมบัติของนะครับ ของวัดนะครับ คือตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีนะครับ ท่านดำรงชีวิตอยู่ และก็ได้เป่ายันเกาะเพชรมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงหลวงพ่ออนันต์นะครับก็ทำมาเรื่อยๆ จนเมื่อปีอะไรนะปี5กว่าหรือปีอะไรนี่แหละ เร็วๆเนี่ย ผมจำข้อมูลนี้คือไม่มีปีนะ เมื่อปี5กว่านี่แหละนะครับ ขอ5หรือ6นี่แหละต่อตรงเนี้ยปี5ถึง ปลายปี5กว่าหรือต่อที่6เนี่ย หลวงพ่อแนะนำมานะครับกระเบื้องมานะครับ โดยนะครับครับมีคณะลูกศิษย์นะครับไปนะครับ ในครั้งนั้นก็มีอาจารย์นะครับ คือขออนุญาต เอ่ยนามอักษรย่อนะครับ อักษรสอเสือขึ้นก่อนนะครับผม นะครับ ขับรถไปนะครับไปขนนะครับผม ขนกระเบื้องมา พอนำมาเสร็จเนี่ย หลวงพ่อก็นำมาทำเป็นมวลสารพระนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ยังเหลือณปัจจุบันนี้นะครับทำเป็น วิหารนะครับคำว่าวิหารทาน คือกุฏินะครับให้พระคุณเจ้า ที่ไปปฏิบัติธรรม เช่นว่าอาจารย์กรรมนะครับที่ อยู่ในแล้วก็พระที่ไปเข้าปฏิวาสนะครับ อยู่ในลานธรรมนะครับฝั่งเรามองหน้า หันหน้าเข้าไปพระประธานนะครับ จะเห็นฝั่งซ้ายมือนะครับ เห็นกระเบื้องอยู่นั่นแหละครับผมแล้วก็จะมี กุฏิต่างๆนะครับ ก็เป็นกระเบื้องนี่แหละ กระเบื้องวัดท่าซุงนี่แหละครับผมหลวงพ่อนำไป มุงนะครับผม เรื่องนี้นะครับไม่มีใครมาเปิดเผย และไม่มีใคร นำมาบอกนะครับว่าหลวงพ่อเอาไปหรือว่าเดี๋ยวหลวงพ่อหนุนเอาไปทำพระแต่ทำพระส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งนำมา มุงนะครับ เป็นวิหารทานนะครับ คือทำให้พระคุณเจ้านะครับ ท่านได้ปฏิบัติธรรมนะครับ มาในงานปฏิวัติท่านก็ไปพักตรงนั้นนะครับโอ้เยอะเลยนะครับที่พักนะครับ ผมเยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอหลวงพ่อบอกว่ายังไม่เพียงพอยังจะทำอีกอยู่นะครับ ผมก็ใครอยากร่วมบุญก็โอนบัญชีหลวงพ่อนะครับ โดยตรงนะครับ แนะนำว่าทำบุญอะไรหรืออะไรนะครับ บัญชีหลวงพ่อนะครับ ผม เดี๋ยวขอต่ออีกทีนึงนะครับ